สวัสดีครับ ช่องทวีศักดิ์รักเกษตรเมื่อนี้ครับที่มารีวิวนะครับ ในการปลูกดาวเรืองเพื่อตัดดอกขายนะครับ เอาไปห้อยเป็นพวงมาลัยนะครับ มัดขายนะครับ ถวายพระนะครับไหว้พระนะครับ เมื่อนี้นะครับ เกษตรกร อำเภอคำตะกานะครับ ได้ปลูก ดาวเรืองนะครับ ปลูกสดๆร้อนๆเลยครับนี่เพิ่งทำแปลงเสร็จนะครับ ระบบน้ำหยดนะครับ ต้นกล้าต้นนี้ก็เพาะมาแล้วนะครับ สิบห้าวันนะครับมีพุ่งปลูกปลูกเสร็จนะครับ สมาชิกนะครับอำเภอคำตะกร้า จังหวัดสกลนครนะครับ นะครับเนี่ยเบิ่งครับรีวิวกันสดๆเลยนะครับมื้อนี้นะครับ ดาวเรืองตัดดอกนะครับ ปลูกง่ายครับ รักษาง่ายครับ ปลูกให้ถูกวิธีนะครับ ก็จะได้อีก อันนี้ต้นกล้าสิบห้ามือนะครับสิบห้ามือก็ลงหลุมได้แล้วนะครับ ก็รออีกประมาณสักเจ็ดมือนะครับให้มันได้จัก แตกใบขึ้นมาอีกจักหาชั้นนะครับก็สิได้ ตัดยอดนะครับ เพื่อให้มันแตกแขนงนะครับ นี่คือคุณคุณป้าพรนะครับ
ค่ะ
ป้าพร
ปลูกดาวเรืองนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่
อันนี้ เป็นเรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องใหม่นะครับ
ค่ะ
ปลูก
ขอความรู้อาจารย์แขกค่ะ
ปลูกไม่ยากนะครับ การเพาะพันธุ์นี่อย่างกับบ่ยากเนาะนะป่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ พอพ่อเฮ็ดได้
ฮะ อันนั้นคือผู้ผู้บังคับบัญชา
<laughs> ใช้แรงงาน
<laughs> ใช้แรงงานนะครับเป็น
ผู้ช่วย
ผู้ช่วย ว่างระบบน้ำให้นะครับทำร่องทำอะไรนะครับ
จ้ะ
ปลูกง่ายๆนะครับนี่คือวิธีปลูก
ขนาด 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 คือหกสิบเซนแม่นบ่
อ่าหกสิบเซน
ห่างหกสิบ สามแถว
ปลูกง่ายๆครับ เนี่ยขาย ขายทุกวันพระวันพระหน่อยพระใหญ่ขันจังเพิ่นสิเรียกสอจอจังซี่เนี่ยโอ้ยสนุกขายแล้วครับ
อืม
ดาวเรืองท่านบ่น้ออีกเดือนกว่า <laughs>
<laughs> ค่ะ ขอ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะสมชื่อ
ดาวเรืองก็คือดาวเรืองนั่นแหละ คือลูกเจริญรุ่งเรืองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับรีวิวสดๆเนี่ยปลูกง่ายๆนะครับ
วางน้ำหยด
ระบบน้ำหยด การดูแลรักษานี่ใส่ใส่ฮอร์โมนตัวไหนครับ
ตัวนี้
ซีวิวบ่
ซีวิวค่ะ
ซีวิวลด ลดเพื่อให้มันเจริญเติบโตแล้วก็
ค่ะ
สร้างรากระบบรากนะครับซีวิวของ ของยูนิไลนะครับเนาะ
อยู่นี่ไลค่ะ
อ่าเดี๋ยว
เป็นสมาชิกเพิ่นเด้อค่ะ
<laughs>
<laughs> สมัครแล้ว อาจารย์แขกดูแล ความรู้นำเพิ่นจ้า
นะครับมีมีพืชหลากหลายนะครับมีทั้งถั่วทั้งพริกเนาะอันนี้มื้อนี้มาปลูกดาวเรืองก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อว่าเพื่อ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 ที่ท่านเพิ่นเลือกตั้งสจเนาะ
<laughs>
<laughs> ปกติเลือกตั้งสจสสนี่เราดาวเรืองแพงดิเด้
โอ้
แพงนะครับ
เพิ่นสิใช้แม่นบ่คะ
อืมเพิ่นใส่เลือกสสแฮงคักแฮงใส่หลาย
อืม
ดอกละสองบาทก็ได้สามบาทก็ได้ดอกใหญ่ๆนะครับ แต่ว่านี่เราเรา เฮาบ่ต้องคิดไปหลายดอกแค่แค่ คิดคิดรวมๆแค่ดอกละห้าสิบตังค์ก็พอแล้ว
ขอให้ได้ทุกวันเนาะ
อืมขอให้ได้ เพราะว่าดาวโอ้ดาวเรืองนี่ดก
อื
ดก
ม
ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่ให้ สองสามร้อยดอกนะครับ
โอ้รอติดตามนะคะ ให้เห็น
โปรดรอติดตาม
<chuckles> เพราะว่ากำลังเรียนรู้เลยค่ะ
<laughs> อีก
อยากเห็น
อีกอีกประมาณสัก เกือบ เกือบห้าสิบวันห้าสิบวันนี่มันจะทันบ่สจนี่ <laughs> ดาวเรืองกำลัง จุ่มพอดี <laughs>
อืม
ที่ที่ได้ตัดช่วงปีใหม่เลยปีใหม่มาจักหน่อยนะประมาณนั้น้
โอ
นะครับ เพราะว่ามันมีอายุของมันอยู่นะครับ
จ้ะ
ปกตินี่มันอยู่ประมาณสัก เจ็ดเจ็ดสิบมื้อ นะครับเจ็ดสิบมื้อ แต่ว่าก็บ่แน่มันก็ขึ้นอยู่กับเฮาบำรุงรักษา
ดูแลเนาะ
ดูแลนำการ การเข้าใจในบำรุงล่ะครับมันอยู่ในหม่องหั้นล่ะ หลัก หลักๆก็คือการดูแล การเข้าใจเอาอกเอาใจนะครับ ดาวเรืองนี่ทำง่ายนะครับนี่นี่เพราะเพราะ
ค่ะพร้อม
อันนี้พันพันพันทองเสลิมนะครับ
ค่ะ
พันทองเสลิมโก สำหรับตัดดอกก้านยาว เป็นเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับตัวนี้นะครับทองเสลิมนี่ที่มีหลายที่มีหลายเบอร์นะครับ
ค่ะ เขาสั่งอยู่ในอันนั้นของเพิ่นเลยค่ะ
เขาเขาเขาสร้างในบริษัทเลยเนาะ
จ้ะโดยตรงค่ะ
อืม
ซุมื้อนี้
แต่ว่าจุดฮอร์โมนก็คือซีวิว
ค่ะ
แช่ รด ลดลดลดน้ำลดถาดผสมน้ำลดแล้วก็พ่นเนาะครับพ่นสามมือสี่มือแล้วก็แล้วแต่มัน <laughs> บ่ได้ กำจัดอ่าว่าที่จักมือพ่นนี่สิบ่นะครับคือคือคือเฮาให้เขาเรื่อยๆนะครับ ให้กินคู่มือได้แฮ่งดีแต่ว่าให้กินน้อยๆจังซี่นะประมาณนั้น
อืม
มันก็สิเฮ็ดให้ต้นแข็งแรงเนาะครับหลากหลาย ทุกอย่างแหละครับกันฐานดีกันหากหลายมันก็เฮ็ดให้งามไวนะครับดอกก็ออกมาก็เป็น เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ เป็นอ่าเป็นสิ่งใหม่ของอำเภอคำตากล้าอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะเรียนรู้
เป็นสิ่งใหม่เรียนรู้นะครับอีกต่อไปก็ดีขยายไปหลายหลายสี หลายสีหลายอย่างนะครับ
อืมค่ะ
ก็สิมี ใบเตยหนึ่งเนาะสำหรับอันไหว้พระนี่ใบเตยนี่ก็
ค่ะ จ้ะ
ก็ ก็สิปลูกใบเตยแล้วก็ดอกอิหยังอ่ะ ดอกอิหยังมื้อนั้น
ดอก ไอ้ <chuckles> อิหยังเกาะ ชื่อเพิ่นดอกคัตเตอร์
<laughs> ดอกคัตเตอร์ติ
ค่ะ ดอกเดซี่
อ่าประมาณนั้นนะครับเมื่อขายคู่กันมัดคู่กัน
ค่ะ
มัดละสิบบาทไปเด้เนาะเพิ่นขายนี่น้อยหนึ่งเด้
แม่นค่ะ
อ่าแต่ว่าเฮาเฮ็ดทรงอยู่นี่นี่เพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นสั่งมาจาก
เพิ่นว่าเพิ่นสิ
อุดร
เพิ่นสิ อั่น ซื้อเป็นกิโล ถ้าสำหรับดาวเรืองหั้น
หือ
แต่ว่าพวก
ดาวเรืองซื้อเป็นกิโลบ่
ค่ะ
เพิ่นห่วย แต่ว่าเคยขายขายเอ่อขายเป็นดอกเด้ดอกละเด้
อืม
กัน กันโลนึงนี่เพิ่นสิซื้อจักบาทละบาทนี่มันเบาเด้
อืม บ่ แต่ว่าป้าเลาเว้าซื่อซื่อหั้นนะค่ะ เพิ่นก็ยังบ่รู้ อาจอาจจะเป็นดอกเนาะ
บ่แม่นครับเขาก็ขายเป็นดอก
คิดเป็นดอก
ดอกคือไซส์ ไซส์ เอ ดอกใหญ่เนี่ยมีไซส์จัมโบ้นี่ก็ประมาณบาทบาทยี่สิบ
อืม
นะครับ
จ้ะ
คันราคาปกติเด้ ไซส์ ไซส์ใหญ่ก็คือไซส์หนึ่งนี่ก็จะอยู่แปดสิบตังค์นะครับ แล้วก็เบอร์เบอร์สองนี่ก็จะอยู่ประมาณหกสิบตังค์ ไซส์สามนี่คือดอกร่วงเขาเอิ้นดอกร่วงนี่ก็จะอยู่สามสิบตังค์ยี่สิบตังค์ก็แล้วแต่ดอกแล้วแต่ไซส์แล้วแล้วแล้วแต่ฤดู ว่าคนปลูกหน่อยปลูกหลาย
อืม จังหวะเนาะ
อ่าจังหวะ บางที่ ไซส์สามเนี่ย ดอกละหกสิบตังค์ก็มีครับมันอึดดอกน้อยๆนี่ก็แพงก็มีนะครับมันก็อยู่กับ
อืม
กับตลาดนะครับตลาด จังหวะและโอกาส จังหวะแล้วก็ส่วนมากที่หน้าแล้งนี่คนที่บ่เฮ็ด หน้าแล้งนี่มันมันสิอึดน้ำนะครับอึดน้ำแล้วก็ผู้ปลูกก็บ่เข้าใจจังซี่ก็ไปเร็วจังซี่นะครับ
อืม
แต่ว่าปกติดาวเรืองนี่สิเก็บได้อยู่สองเดือนกว่าๆนะครับมันช่วง ช่วงช่วงเข้าเดือน เดือนที่สองนี่มันก็สิเป็นดอกดอกไส้สามมากกว่าจังซี่นะ ไส้สามนี่เพิ่นก็ไปห้อยพวงมาลัยนำนั่น สี่แยกไฟแดง
อือ ๆ
ประมาณนั้นนะครับ เมื่อนี้นะครับก็ เสนอก็คือการปลูกดาวเรืองนะครับกัน ชอบในคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นช่องใหม่มือใหม่อยู่การเว้ากันจากับพันเอเก่งคือคือเพิ่นก็
ดาวเรืองการตลาด
โปรด กรุณานะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่องทวีศักดิ์รักเกษตรด้วยครับเด้อวันนี้ขอบคุณครับ